ทีนี้มาดูเหตุการณ์ทางธรรมชาตินะครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมามีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับเกิดฟ้าผ่าวัวตายเรียกว่ายกคอกเลยนะฮะเป็นคอกวัวกลางทุ่งนานะครับอยู่ใกล้กับหมู่บ้านโคกอารักษ์ในอำเภอเมืองสุรินทร์เนี่ยนะครับพบว่ามีวัวตายอยู่ในคอกถึงสี่ตัวนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยไปตายอยู่นอกคอกนะครับคุณตาทันนะครับบอกว่านำหญ้าแล้วก็น้ำเนี่ยมาเลี้ยงวัวในช่วงเย็นตามปกติเนี่ยแหละครับทีนี้ก็กลับไปนอนที่บ้านพอมาตอนดึกเกิดฝนตกหนักมีฟ้าร้องฟ้าแลบเสียงดังตลอดเวลาทีนี้พอหลังจากตีสี่มีคนในหมู่บ้านออกไปส่องกบตามทุ่งนาก็มาบอกว่าฟ้าผ่าวัวตายหมดเลยนะฮะคุณตาทันเลยรีบออกไปดูพอไปถึงคุณตาบอกว่าโอ้โหเข่าแทบทรุดวัวที่เลี้ยงไว้เนี่ยคุณผู้ชมดูฮะตายหมดคอกเลยนะครับก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ต้องขายเป็นซากไปอะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมไปส่องกบเด็กไปส่องกบเขาบอกว่า ถ้าหน้านะวัวลวนนาตายทั้งคอกเลยฟ้าผ่าเข้าไปส่องกบเห็น
อ๋อ
นั่นแหละครับบอกตอนเช้าผมก็ไปเห็นอยู่ในคอกตั้งห้าตัวเลย
ตายหมดเลย
ตายหมดเลย มันเย็นแล้วไปให้น้ำให้ยามันกินแล้ว
โอ้
พอกลับบ้านเนาะมานอนเลยมาเนาะไม่เคยไปนอนในคอกหรอก มานอนที่บ้าน
อ๋อ
อีกเหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์คราวนี้ฟ้าผ่าคนนะครับเป็นชาวนาอายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วฮะตอนแรกเนี่ยเจ็บสาหัสและหมดสติอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับหลังจากที่เขาไปหลบฝนอยู่ในกระท่อมกลางนากับเพื่อนอีกสี่คน
ค่ะ
สุดท้ายช่วงดึกที่ผ่านมาเสียชีวิตลงแล้วนะครับเป็นเหตุการณ์ระทึกสุดเหลือเชื่อครับฟ้าผ่าลงกลางกระท่อมที่ขณะที่ชาวนาห้าคนเนี่ยเข้าไปหลบฝนอยู่ในกระท่อมมุงสังกะสีใต้ร่มต้นยูคาลิปตัสนะครับก่อนตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานนี้นะฮะ
ค่ะ
คือหนึ่งคนเนี่ยตอนแรกฟ้าผ่าลงมาหมดสติอีกสี่คนรอดปาฏิหาริย์เลยนะครับล่าสุดคุณเวียงสรรหวานเอี่ยมซึ่งเป็นลูกชายของคุณสำรวยซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าหลังเกิดเหตุก็รีบแจ้งกู้ภัยมารับตัวของคุณพ่อเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าเนื่องจากขาดอากาศหายใจเป็นเวลานานแพทย์พยาบาลพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตจนสองนาฬิกาที่ผ่านมาเสียชีวิตลงก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับส่วนผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวหลังงานศพจากคุณสำรวยแล้วเนี่ยจะต้องไปทำบุญสะเดาะเคราะห์เพื่อเรียกขวัญกำลังใจหน่อยนะครับซึ่งมีชาวบ้านบางส่วนนะครับอันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านบอกว่าน่าจะเป็น
อืม
เพราะปาฏิหาริย์ของพระเครื่องหลวงพ่อนาคปรกหรือเปล่าที่ได้รับมาจากหลวงพ่อลายที่ตำบลคันธรราชอำเภอกันทรวิชัยก็เลยทำให้สี่คนเนี่ยรอดพ้นจากอันตรายดังกล่าวนะครับ
อืม
ส่วนทางอาสากู้ภัยร่วมใจกาฬสินธุ์คุณดุสิตนะครับบอกว่าตอนที่ไปรับร่างของคุณสำรวยมาส่งโรงพยาบาลเนี่ยผู้บาดเจ็บเนี่ยหมดสติเนื่องจากว่าช็อกฉับพลันเพราะว่าฟ้าผ่ากล้ามเนื้อหัวใจหยุดเต้นแต่ว่าระยะทางจากจุดเกิดเหตุจนไปถึงโรงพยาบาลมันไกลร่วมๆยี่สิบกิโลเมตรทำให้ผู้บาดเจ็บขาดอากาศหายใจเป็นเวลานานครับสุดท้ายเสียชีวิต
ค่ะ